สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับครม.นะครับ อนุมัติแล้วนะครับ แจกเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับ 3,000 บาท ให้กับเด็กคนแก่คนพิการนะครับ ทั้งหมด 13 ล้านคนนะครับ พร้อมกับโอนเงินเข้าบัญชีทันทีนะครับ โดยล่าสุดนะครับครม.นะครับ มีมตินะครับ อนุมัติในหลักการนะครับ เพื่อเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับจำนวน 13 ล้านคนนะครับ ซึ่งจะจ่ายให้คนละ 1,000 บาทนะครับ รวมทั้งหมด 3,000 บาทนะครับ มาตรการนี้นะครับเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือนะครับ กลุ่มเปราะบาง รายละเอียดก็จะมีนะครับ คือให้กับกลุ่มแรกเกิดนะครับ อายุ 1-6 ปีนะครับจำนวน 1.4 ล้านคนนะครับ ผู้สูงอายุจำนวน 9.66 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีผู้พิการอีกจำนวน 2 ล้านกว่าคนนะครับ รวมเงินเยียวยาอยู่ที่ประมาณ 39,000 ล้านบาทนะครับ โดยนะครับจะจ่ายงวดแรกนะครับ ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะได้รับ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็จะจ่ายอีกทีคือเดือนกรกฎาคมนะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับ เดือนมิถุนาจ่าย 2,000 บาท แล้วก็เดือนกรกฎาจ่ายอีก 1,000 บาท รวมทั้งหมดเป็น 3,000 บาทนะครับผม ซึ่งกลุ่มเปราะบางนี้นะครับทั้ง 13 ล้านคน จะต้องไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาซ้ำซ้อนกับมาตราอื่นนะครับ ท่านไม่ได้รับช่วยเหลือเยียวยาจากเกษตรกร ท่านไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเราไม่ทิ้งกัน ท่านก็จะสามารถได้รับเงินเยียวยานี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านได้รับความช่วยเหลือจากเราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกรแล้ว ท่านจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานี้นะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการอนุมัตินะครับ แจกเงิน 3,000 ให้กับคนแก่เด็กและผู้พิการจำนวน 3 ล้านคนนะครับ ซึ่งจะจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ